สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่คลอดน้องในวันที่พ่อไม่อยู่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว ฉันฝันว่าฉัน อุ๊ย เมื่อกี้ฉันนอนอยู่ พอฉันดูทีวีเพลินไปหน่อยจนฉันหลับ ฉันฝันว่าวันนี้แม่จะคลอดลูก มันจะเป็นเรื่องจริงไหมนะ วันนี้ก็เป็นวันพุธด้วย นอนเล่นดีกว่า เฮ้ย ลงไปทำกับข้าวดีกว่า โอ๊ย รู้สึกปวดท้องจัง เอ๊ะ เสียอะไรเนี่ย ไปดูดีกว่า เอ๊ะ หายไปละ นี่มันเป็นอะไร อุ๊ย นี่ลูก แม่ปวดท้องมากเลย อุ๊ย แม่ปวดท้องเหรอ เดี๋ยวแม่ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปโทรหาพ่อให้ โอเค นอนสิ แม่มานั่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหนูจะโทรหาพ่อก่อน กดโทร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฮัลโหลพ่อ ตอนนี้อะพ่อรีบมารับแม่เร็ว แม่จะคลอดน้องออกมาแล้ว อ้าวเหรอ โอเค เดี๋ยวพ่อรีบไป ยิ้มแบบสวยๆ กดวาง รีบไปเลยดีกว่า ขึ้นรถ นี่รถกระบะ เดี๋ยวให้ลูกนั่งข้างหลัง เดี๋ยวให้แม่มานั่งตรงนี้ มาถึงแล้ว มาเร็ว มาเร็ว นี่คุณ โอ้ย นี่ลูกก็ตามพ่อมาเลยสิ เอ้า ผิดคน มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นรถเลย เอ้ย นี่คุณ เดี๋ยวคุณก็ล้มไปอีกหรอก ขึ้นรถไปเลย ลูกอยู่ไหนนี่ มาแล้วพ่อ นี่ลูก เดี๋ยวลูกนั่งข้างหลังนะ โอเค นั่งให้ดีๆนะ รีบไปเลย ลูกระวังหล่นนะ พ่อพยายามขับดีๆอยู่ เร็วพ่อมาขับช้าอยู่ได้ น้ำมันพ่อก็จะหมด พ่อเลย เนี่ยเห็นไหมหนูสไลด์ไปนู่นสไลด์ไปนี่เลยเนี่ย อย่าชนสิพ่อ ชื่อ นี่เห็นไหมหนูตกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คุณมาแล้วแล้ว อะไรเนี่ย พ่ออย่าดูกินอาหารเรานะ โอเค มีแต่อะไรน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เอาอันนี้ละกัน ข้าวปั้น อร่อย คุณหมอครับ คนนี้เขาจะคลอดแล้วครับ โอเค เข้าไปในห้องผ่าตัดเลย ออกไปเลยดีกว่า นี่ลูกพ่อมาแล้ว เพราะอาหารที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยก็กินไปสิ โอเค หลายชั่วโมงต่อมา ขอฟรีขอฟรี พยาบาลบอกครูว่า แม่คลอดน้องเสร็จแล้วไปดูกัน โอเค รู้ไหมแม่คลอดน้องอ่ะ พ่อไม่อยู่แล้วพ่อก็ต้องขับรถมาพ่อขับรถมาแรงมากเลยนะเนี่ย อ๋อนี่ไง นี่ลูกไปดูได้เลยนะเดี๋ยวพ่อจะนอน พ่อจะนั่ง โอเค ไหนดูซิโอ้โห คุณแม่ของหนูอ่ะจะต้องพักฟื้นอยู่ที่นี่2 วันนะจ๊ะ โอเคค่ะแง่แง่แง่ แง่แง่ เอ้ย อุ๊ยนี่เหรอลูกใช่ ใช่เลยแม่นี่น้อง เฮ้ยแต่แม่อยากอุ้มอะแม่อุ้มไม่ได้ เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด เขาบอกไม่ให้ฉันเดินเยอะ ฉันเลยนั่งรถเข็นมาเลย เสร็จแล้วไปเลย แม่อะไร เดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอเค พ่อเขาบอกว่าพ่อเขาไม่ไปกินด้วย โอเค หนูขอเข็นหนูขอเข็น นี่ลูกจะไปนอนเตียงน้องทำไมล่ะ ฮะ เข็นดีๆ นี่ไง เอาแม่ อะไรเนี่ย เปล่านะไปกินลูกเข็นแรงไป แม่อยากกินอะไรหยิบมาเลยจะได้ไปกินในห้อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บหยิบเสร็จแล้วไปไปไป นี่มันจะมีเนินขึ้นไปอยู่เดี๋ยวเราไปขึ้นเนินดีกว่า แม่ อ่ะกลับมาแล้ว แม่ตาโตเลย อะไรจะเดินนะ เข็นให้มันดีๆหน่อยสิ โหปิวเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย ปิ้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย ปิ้ว